โอ้ แดด อลังการมากวันนี้นะครับ ท้องฟ้าเปิดนะครับ ร้านพี่อ้อยจัดแน่นๆน่ารักน่ารักเหมือนเดิมนะครับ ดูพี่อ้อยจัดเป็นระเบียบมากนะ สวัสดีพี่อ้อย <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะฮะ CoffeeChaCafe จริงๆเมื่อเช้านี้อากาศไม่ใช่แบบนี้นะพี่อ้อย สภาพใช่ไหม ฝนตกหนักมากนะครับ สวัสดีครับ จริงๆนี่เมื่อเช้าไม่ใช่บรรยากาศแบบนี้นะฮะ ลุ้นๆอยู่ว่าพี่อ้อยจะเปิดร้านได้ไหม <laughs> ฝนตกหนัก ฝนตกหนักตั้งแต่ตีสี่กันเลยนะพี่อ้อย ยาวจนถึง สองโมงเช้านะฮะ ทีนี้ฝนก็เลยหยุด หยุดแล้วก็นี่เลย ท้องฟ้าเปิดโล่งแดดเจิดจ้าเหมือนเดิมนะครับ แต่อากาศเย็นนะครับ อากาศสบายๆนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ว่าพี่อ้อยจะได้ทำเมนูอะไรบ้างนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะฮะ จากออเดอร์ลูกค้ากันเลยนะครับ
นมสด โอริโอปั่น โอริโอปั่น
โอ้ อันนี้เป็นโอริโอปั่นด้วย อื้อหือ เมนูน่าทานนะครับ เมนูนี้ ลูกค้าพี่อ้อยนี่หลายท่านก็ติดใจเมนูนี้นะ นมสดโอริโอ
เสียงดังแล้วนะ
<laughs> เนาะพี่อ้อยมีร่มแดงเสริมด้านนู้นด้วยนะ เห็นว่าลูกค้าเข้าด้านนู้นก็เยอะนะ ข้างร้านก็เลยแบบกางร่มให้หน่อย
มันก็ร่มรื่นขึ้นนะ
มันก็โอเคขึ้นนะพี่อ้อย ดูร่มรื่นเย็นสบายดีนะ เพราะปกติด้านนู้นแดดจะส่องจ้าเลยนะ
แต่วันนี้ไม่ร้อนนะคะ เมื่อเช้าฝนตกแบบ
ฝนตกฝนตก
โอ๊ย นึกว่าฟ้าจะไม่เปิด
ลุ้นอยู่ว่าจะมาได้คลิป จะมาได้ถ่ายคลิปให้ อ่า คนดูได้ดูกันไหม หลายท่านก็ติดตามนะพี่อ้อยเวลาผมลงคลิปไปแล้วมีแบบ ติดตามร้านพี่อ้อยตลอดเลย ทุกคลิปทุกคลิปเลยอะไรประมาณนี้
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วก็มีการ อ่า คอมเมนต์แรกอะไรประมาณนี้ด้วยนะ ใครมาไว <laughs> รอบหลังพี่อ้อยต้องให้รางวัลไหมสำหรับคนคอมเมนต์แรก
<laughs> อีกแล้วนะคะ ตากล้อง ตากล้องสายเปย์นะคะ แต่ไม่เปย์เองนะ ชอบให้พี่อ้อยเปย์ตลอดเลย
ต้องให้พี่อ้อยเปย์นะฮะ สนุกดีนะ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ พวกเราดีใจมากนะครับ มีคอมเมนต์สนุกสนุกทักทายเป็นกันเองได้เสมอนะครับ
คืออากาศอย่างนี้น่านอนมากเลย พี่อ้อยก็สลึมสลือนิดนึง อากาศแบบว่าฝนตกใหม่อะเนาะ ทุกคนน่าจะเคยสัมผัสอยู่
จริงๆตอนเช้าแอบเห็นพี่อ้อยนะ เปิดร้านใหม่ๆลูกค้าเข้านะ แบบเปิดสายด้วยแหละ เพราะว่าฝนตกตอนเช้า
ตอนเช้าไม่ได้จริงๆ ลมด้วย
อ่า ก็พายุฝนนะนะ
วันนี้ก็เลยจะสายๆนิดนึงนะคะ
อืม เปิดร้านเสร็จสามโมงมั้งเนี่ยพี่อ้อยเนี่ยใช่ไหม
ใช่จ้า
จัดการเอายกเครื่องยกอะไรมาตั้งนะ ลูกค้าก็เข้าแบบเต็มเลย มาก่อนก็มีนะฮะ มา
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่มาก่อนหรอก เขาก็มาเวลาปกติพี่อ้อยนั่นแหละ
แวะมาส่องแล้ว
ใช่ แวะมาส่องแล้ว
ก็ยังไม่เปิด
<laughs> อ่า แล้วก็แวะมาใหม่ใช่ไหม
ถ้าพอ ถ้า ถ้าแบบพอลินลินนี้พี่อ้อยเปิดได้นะคะ
อืม
แต่ถ้ามีลมนี่ยาก
นี่เสร็จแล้วอันนี้เป็น อ่า ชาไต้หวันบราวน์ชูการ์นะครับ ในเซตนี้มีบกมุกใช่ไหมครับพี่อ้อย
นะคะ
ไม่ได้สั่งเพิ่มนะครับ เป็นในเซตเขาเลยจะมีบกมุก นี่อันนี้สั่งเพิ่มมีวิปครีมนะฮะ
วิปครีมก็ใกล้หมดแล้ว
วิปครีมนี่ก็เป็นวิปครีมของพี่อ้อยทำเองนะครับ หอมหอม เขาเรียกว่าหอมอะไร หอมเบาๆ หอมนุ่มๆนะ หวานนิดๆ ไม่หวานมาก
หวานเบาๆ
หวานแตะลิ้น มีโรยเกล็ดช็อกโกแลตให้ด้วยครับ นมสดโอริโอวิปครีม นี่ โอ้โห สูงเป็นภูเขาไฟเลยนะพี่อ้อย
ไอ้ ดำกองไก่จังเลย
<laughs> แอบแอบชนแล้วนะตะกี้
เออ ยิ่งทำยากๆอยู่พี่อ้อยละหวั่นหวั่นเสร็จแล้วนะจ้า
อันนี้เป็นเมนูของพี่ฟู้ดแพนด้านะฮะ
น่ากินมาก
ถ้าเกิดว่าพี่ฟู้ดแพนด้ามาช้าพี่ก็จะเอาขึ้นไปแช่รอนะ ตามคิวไปเลย
คิดว่าน่าจะใกล้มาแล้วแหละ
เดี๋ยวก็มา
อันนี้เป็นนมสดโอริโอวีฟนะคะ อันนี้เป็น เอ่อ ชาไต้หวันบราวน์ชูการ์จ้ะ บางทีก็ลืม อันนี้เมนูพี่พุทธหมดเลยนะคะ นี่ มีแต่เมนูแน่นๆนะเนี่ยสองเมนู
มาแล้วเมนูโทรสั่งจองนะครับ ถึงคิวที่พี่อ้อยจะทำออเดอร์นี้แล้ว <laughs> ดูซิว่าพี่อ้อยจะทำทันไหม ลูกค้าโทรสั่งจองไว้นะครับ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่อะไรพี่อ้อย
สมูทตี้เหมือนเดิมจ้ะ
สมูทตี้เหมือนเดิม
เมนูอร่อยประจำร้าน ตอนนี้
เมนูนี้ไม่รับแล้วนะครับ ตั้งแต่ออก YouTube ไปร้านพี่อ้อยก็มีลูกค้าสั่งเพิ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้ <laughs> ผมว่าพี่อ้อยต้องไปเขียนใส่ป้ายเมนูแล้วแหละ หน้าร้าน
เมนูแนะนำเลย
เมนูนี้ไม่มีในรายการหน้าร้านนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะรู้จักหรือแบบบังเอิญถามซื้อว่ามีไหมนะครับ จริงๆมีราสเบอร์รี่มีอะไรนะไอ้มันจะออกสีม่วงๆไหมไม่ว่าที่พี่อ้อยทำวันนั้นนะ
ใช่ค่ะ
บลูเบอร์รี่หรือเปล่าที่ออกสีม่วงๆนะอ๋อ
มิกเบอร์รี่
mix berry นะเมนูนั้นนะผมว่าเปรี้ยวนะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวหวานๆน่ะ mix berry นะ
เพราะว่ามันมีเบอร์รี่
ครับดีนะเขาบอกว่าบำรุงสายตาด้วยนะครับกิน mix berry อ่ะถามว่ารู้ได้ยังไงรู้จากไอ้แบรนด์เน็ตวีต้าไหมพี่อ้อย <laughs> เขาบอกว่า
มันใช่เหร
สูตร mix berry บำรุงสายตา
อ มันใช่เหรอพี่ก๊อฟ
<laughs> พูดไปใช่ไหมพี่อ้อย
ตำป่าตำดง
<laughs> วันนี้หลายร้านปิดนะครับ แบบร้านเอ่อก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้แล้วแวกนี้ก็ปิดนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าฝนตกกัน ร้านพี่อ้อยนี่จะเน้นแบบเปิดทุกวันอย่างเดียวเลยนะฮะ
ถ้าฝนแบบว่า ฝนหมดก็เปิดนะคะ
ครับ จริงๆอ่ะพี่อ้อยก็จะปิดอยู่แล้วแหละวันนี้ผมว่า
<laughs> เมื่อเช้าก็ว่าจะ แต่ว่า
ว่าจะ ผมก็บอกด้วยนะครับ แล้วก็พี่อ้อยก็ดูสถานการณ์ด้วย ผมก็บอกพี่อ้อยเปิดดีกว่า
อยู่ดีๆมันก็ท้องฟ้ามันก็
เปิดแล้วก็แดดออกอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่
เมื่อเช้านี้นึกว่าจะทั้งวัน เพราะว่าแรงแล้วก็ฟ้ามืดมาก ทุกอนูเลย
พี่อ้อยบอกกลัวไม่ได้คลิปเหรอ <laughs> ผมบอกไม่ใช่นะครับ กลัวลูกค้าพี่อ้อยจะไม่ได้ทานกัน
เป็นคนดีคนขยัน
จริงๆก็ตั้งใจด้วยแหละ ตั้งใจจะมานำเสนอเมนูที่พี่อ้อยทำแต่ละวันด้วยนะครับ ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ สนุกสนานกันไปนะครับเพลินๆ ปั่นร่วมกันไม่ได้เหรอพี่อ้อย
ไม่
เห็นเป็นเมนูเดียวกัน
ก็น่าจะได้อยู่แต่ว่าพี่อ้อยยังไม่กล้าปั่นรวม
อู้ยกลิ่นหอมมาก หอมมาก
กลัวมันไม่กลัวมันยากกลัวมันปั่นยาก
สูดดมดูนะฮะ <laughs> ผลไม้เนี่ย โอ้โห
มา
ฤดูฝนตกแบบนี้ชาวไร่ชาวนาชอบนะพี่อ้อย
ใช่
อืม น้ำท่วมนาดิ เขาปลูกข้าวกัน
ใช่ไหม <laughs>
<laughs> เสียงเครื่องปั่นเนี่ยสะท้านมากเลยพี่อ้อย
ตากล้องไม่กล้าคุยเลยค่ะรอบนี้
ไม่คุยแข่งไม่ได้เสียงเครื่องแรง คุยปั๊บนี่ได้ตะโกนทักพี่อ้อยแน่นอน
รอบนี้ตากล้องเงียบเลย
เดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
ตากล้องบอกว่าบทสู้แล้ว
พี่อ้อยกินข้าวเช้าหรือยังเนี่ยพี่อ้อย
เรียบร้อยแล้วจ้า
อ๋อ ได้อะไรกิน
ได้ไก่
ต้องถามว่าพี่อ้อยสั่งอะไรมากิน
ยำ
<laughs> เพราะพี่อ้อยชอบชอบสั่งกับข้าวมาส่งนะแกไม่มีเวลาทำกับข้าว
ถ้าเปิด ถ้าเปิดร้านแล้วมันไปไม่ได้อะ
อืม ต้องอยู่ขายของตลอด ผมได้นั้นกินได้ ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดงหมูกรอบไปสั่งเขา
อืม
แม่ค้า
เอ๊ะเหมือนแก้วนี้ใส่น้ำแข็งน้อยนะเนี่ยเอาไหม แก้ได้นะคะ เราแก้ได้เราไม่ต้องอายนะ ถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่คือเราแก้ได้เลย
เราจะเห็นบ่อยครั้งนะครับพี่อ้อยแก้ได้ คือถ้าไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่อ้อยจะไม่ส่งให้ถึงมือลูกค้านะ
ใช่ค่ะ
คือต้องอร่อยเท่านั้นนะครับ
ให้เรา
จริงๆจริงๆพี่อ้อยก็ไม่อายแหละ
ยัง
เขินนิดนึงใช่ไหม
แบบนิดนึง อย่างเช่นเราเทแล้วแบบว่า เอ๊ะมันรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ คือเราจะรู้สึกเองเลย ว่าทำทุกวันนะ
ใช่ค่ะ
เมนูนี้ทำยากเลยนะครับ ต้องให้เป็นเนื้อสมูทตี้ด้วย
เมนูนี้เหมาะกับแก้วสิบหกออนซ์นะคะ
อันนี้แก้วพี่อ้อยใส่เป็น ยี่สิบสองออนซ์นะฮะ
กล่องละสิบบาท ถ้าแก้วสิบหกออนซ์นี้มันจะแน่น
มันจะแน่นพอดีนะ
สวย แต่พี่อ้อยไม่มีแก้วสิบหกออนซ์ตอนนี้
ความเป็นเนื้อสมูทตี้อ่ะ เวลาปั่นถึงเราจะใส่น้ำแข็งเต็มแก้วนะ
อ่า
คือเขาจะบดละเอียดมากจนแบบมันจะยุบตัวลงนะ
สงสัยจะได้ซื้อแก้วสิบหกออนซ์มาแล้วเนี่ย
คือ
จริงๆ
มันมันมันบดละเอียดมากจนจนยุบตัวลงนะฮะ อืม พี่อ้อยเปลี่ยนขวดง่ายๆแบบนี้เลย <laughs> เปลี่ยนหัวกดไปนู่นเลยนะ ขวดน้ำเชื่อม ชอบร่มสีแดงอันนี้พี่อ้อยจัง เอามาติดแล้วมันดู ดูเด่นดีนะพี่อ้อย <laughs> แล้วมันก็ร่มรื่นดีนะลูกค้าจะชอบเดินเข้าทางนู้นนะครับ
มันล่ม มันเย็น
เอาแบบร่มๆ บางทีพี่ฟู้ดแพนด้าก็นั่งชิลอยู่นู่นแหละทางน้ำแข็งนั่นแหละนะ เวลารอคิว <laughs> ด้านหลังก็มีโต๊ะนะครับ เป็นโต๊ะมาเห็ดอ่อน สองชุด
อากาศอย่างนี้เนี่ยน่าคิด
เดี๋ยวพี่อ้อยจัด ล้างอุปกรณ์สักครู่นะฮะ จะได้ทำออเดอร์ต่อไปเลยนะฮะ
มานมสดโก้
นี่เป็นเมนูอะไรครับพี่อ้อย
นมสดโก้ปั่น
นมสดปีโป้นะ เมนูนี้พี่อ้อยให้สูตรไปแล้วนะครับ เคยทำคลิปสอนสูตรอย่างละเอียดเลยนะ ในช่อง It's GOLF นี่แหละ สูตรนมสดปีโป้ปั่นนะครับ ลองไป search หาดูได้นะครับ
อยากให้ไทยบ้านเขากิน
ปั่นแต่ละทีนี่เสียงดังสนั่นเลยนะ ลั่นซอยเลยนะครับ ดีนะพี่อ้อย ลูกค้าจะได้รู้ว่าร้านพี่อ้อยเปิดแล้ว
แรกๆมันก็ไม่ดังขนาดนี้แล้วนะคะ แต่ทำไมไปไปมา
จริงจริงๆนี่คนทักเลยนะครับว่า เสียงดังถึงนู่นจริงๆนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่าเสียงดังถึงนู่นนะ ดังข้ามทุ่งนาไปเลย
สีแดงไปแล้วและสีเขียว
ห้ามใส่ซ้ำกันนะ เป็นไปได้นะ เราเลือกแบบสีคะสีกันไปนะ
เมนูนี้พี่อ้อยให้ไปแล้วนะคะ จำได้ว่าให้ไปแล้ว ใช่ไหม ลองดูนะคะ เมนูนี้ เพิ่มหวาน เอ้ย ชอบหวานเพิ่มหวานนะคะ ชอบหวานน้อยก็ลดหวานนะคะ
อืม โอ้โห โอ้โห
สูตรใหม่อีกแล้วจ้า
<laughs> โอ้ย พี่อ้อยเอ้ย น่ากินมาก ผมแบบประทับใจแทนลูกค้าพี่อ้อยจริงๆ ดูสิทุกคน แล้วแบบนึกภาพตามนะ หย่อนหลอดลงไปแล้วดูดน่ะ โดนกลิ่นส้มก่อนเลยนะครับ ปีโป้รสส้มด้านล่าง
สีส้มมันมันก็เยอะอยู่พี่อ้อยก็เลย
พี่อ้อยสวยๆ พี่อ้อยทำอย่างนี้ตลอดเลยไหม ผมว่าสวยดีนะ
เพิ่งคิดได้
<laughs> เอาเหรอ <laughs> แสดงว่าแก้วนี้ลูกค้าเป็นผู้โชคดีไปเลยนะครับ
แก้ว ใช่อะ แก้วแรก
<laughs> สวยจริงๆนะพี่อ้อยเอาแบบนี้เลยนะ จริงครับเนี่ย
ตากล้อง
อ่ะ รอลูกค้ามารับกันแก้วนี้ <laughs> ลูกค้าคนแรกซะด้วยได้แบบนี้นะ
เรามาต่อกันกับชาไต้หวันนะคะ
นี่เป็นเมนูชาไต้หวันนะฮะ
เหมือนเดิมนะคะ แช่ชาไว้ แช่ชาไว้
<laughs> พูดผิดพูดถูกแล้ว ตากล้องพาพูดผิดใช่ไหมเนี่ย
แช่ชา
<laughs> ไหลตามผมไปแล้วนะครับพี่อ้อย
แช่ชาไว้นะคะ ไม่ใช่แช่แช่ชาไว้เออ
เดี๋ยวพาทุกคนดูนะสีใกล้ๆกันหน่อย จริงๆกลิ่นเขาเนี่ยผมว่ามันคล้ายๆกลิ่น ชาตามร้านกาแฟโบราณสมัยก่อนนะพี่อ้อย กลิ่นตรงที่กลั่นใหม่ๆจากอันนี้นะฮะ
อืม
อารมณ์เขาแบบเหมือนกลิ่นนั้นเลย
ชาไหนคะ ชาเฉยเหรอ
ใช่ครับชาเฉยที่ ที่เขาจะมาพร้อมกับกาแฟเป็นแก้วคู่กันนะฮะถ้าเวลาเราไปนั่งตามร้านกาแฟสมัยก่อนนะกาแฟโบราณนะ
ชาไม่ใส่นมใช่ไหม
ใช่ แบบนี้แหละ แต่ก่อนนะเด็กๆผมชอบไปนั่งแล้วก็สั่งโอวัลติน แล้วก็จะใส่นมข้นด้านล่างสุดไงพี่อ้อยแล้วแล้วให้เรามา มาชงเอาเนาะ อ่านะครับ
บ่งบอกอายุมากนะคะ
<laughs> แล้วเขาก็จะมีชาแบบนี้แหละเนี่ยแบบที่กองกินอยู่นี่เลยนะครับไว้เสิร์ฟ ตอนเด็กๆเราไม่ค่อยชอบทานกันนะครับเพราะว่ากิน ไม่ถูกใจเด็กเนาะตอนนั้นนะครับ พอโตมาเราอยู่ดีเราก็ชอบทานชาเฉยเลยนะครับ ตอนเด็กๆนี่ไม่กินเลยนะชา กินแต่โอวัลติน แต่ก่อน ชาไต้หวัน พี่อ้อยนี่จะทำแบบแก้วต่อแก้วกันเลยนะครับ วัตถุดิบจะได้สดๆกันใหม่ๆสินะฮะ ถ้าว่าสดๆต้องใช้กับ กุ้งหอยปูปลาดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช้ผิดนะคะ พี่ก๊อฟใช้ผิดงานนะคะ ชาไต้หวันบราวน์ชูการ์เย็นสองนะคะ ออเดอร์จาก
ในเซตนี้มีบุกมุกเหมือนกันกับปั่นไหมครับพี่อ้อยอ๋อมีอยู่
เหมือนเดิมค่ะ สดพี่อ้อย พี่อ้อยกลับมาทาแก้วอีกแล้วนะคะเพราะรู้สึกว่าทาแก้วแล้วมัน มันดูเป็นบราวน์ชูการ์ค่ะทั่วแก้ว
มันดูแน่นดีนะพี่อ้อย
ใช่
ทาแบบรอบๆนะใช้ช้อนเกลี่ยๆข้างๆแก้วแล้วมันจะเขาจะมีกลิ่นหอมแบบน้ำตาลไหม้นะ
กลิ่นมันจะออกเนาะ
แต่เราใส่เยอะไม่ได้นะครับพี่อ้อยบอกเพราะว่าใส่เยอะเดี๋ยวเขาจะหวานเกินสำหรับบราวน์ชูการ์ ต้องใส่แบบพอดีพอดีนะครับ เออแบบเย็นก็น่าทานไปอีกแบบนะครับ
แบบเย็นคืออะไรคะตากล้อง
นี่ไงแบบไม่ปั่นไง
อ๋อ
โรยด้วยโฟมนมหรือฟองนมนั่นเองนะนุ่มๆเด้งๆกันเลย
นิดนึง
ต้องปะแป้งนะถึงจะสวย
อันนี้โรงเรียนทองไม้ใช่ไหม อ่า
ท่าทีอากาศวันนี้ก็ เดี๋ยวล่ม <laughs> เดี๋ยวแดดนะฮะ
แดด แดดร่ม
ระวังยากอยู่เพราะว่า ฝน หยุดหยุดตกตกนะฮะ แต่วันนี้อากาศดีขึ้นนะครับ
สูตรอันนี้พี่อ้อยให้ไปแล้วนะคะทุกคน ทำตามได้เลยนะคะ
เห็นสีนมฮอกไกโดผมคิดถึงนมหมี
สีเดียวกันเหรอคะ
ใช่ครับ สีเดียวกัน แต่ไม่ใช่นะครับ เขาจะมีรสชาติของเขาอยู่นะ นมฮอกไกโด
สักครู่นะคะ
โถนี้อย่างแน่นเลยนะครับ สอง
สี่สิบสี่สิบห้า ขอบแขนพอ
ต้องเทกันไว้ก่อนใช่ไหมกลัวแก้วมันล้มใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
ต้องทิ้งน้ำหนักให้ทั่วทั้งสองแก้วก่อน โอ้ยกลิ่นหอม
หอมบราวน์ชูการ์
ใช่ครับ หอมเอาเรื่องเลยนะครับโอ้วันนี้ผมโดนแต่เมนูที่มี ส่วนผสมกับ บราวน์ชูการ์ซะเยอะเลยนะครับ
แปดสิบห้าค่ะมาม่าสี่ห่อนะคะ หกสี่ยี่สิบสี่
ครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับแล้วก็รักในร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะครับ
แปดเก้าสิบ
สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ
แปดเก้าสิบเป็นร้อยเก้าบาทนะ
แล้วเจอกันใหม่ครับ